เดี๋ยวมานำสิ
เอาสวัสดีครับผม พบพ้อกับวิถีชาวบ้านครับผม หาอยู่หากิน ผักตบชวาเหมือนเดิม หากินข้าวปลาครับผม นี่ล่ะ ทำเล บุย
แขนเดียวยกแขนไปอยู่ครับ ใช่ไปทางไหน ใช่ ใส่เขารถกัน
ใส่เบ็ดเอิ้นอยู่
ใส่เบ็ด
ดับแรกก็หอยเชอรี่นั่นละ
นี่ก็เอาอยู่เนาะ
ดับแรกหอยเชอรี่ เฮ้ย คักแล้วครับผม หมูไปเลย ครับ ลงมาแล้วครับผม ครับ ครับ เอาเลยครับผม ครับ มาชมผลงานกันครับผม
สองกอก
หอยก็ได้ โอ้ ปลาไหลก็มีครับผม ปลาไหลเล็ก ไม่ใช่ปลาไหลใหญ่ สลิดปลากีเดือด หอย
หอยเอาอยู่บ่หอย ปล่อยแบบเลยติ
ง่ายมองครับ ง่ายมอง มีแต่ปลาตัวน้อยโพด ครับ หมายใหม่ ต้องคุ้มค่าเมื่อยไปซั่นเพิ่นว่า ไปครับผม หมายใหม่ได้บาทที่นี่ ขี่รถมาจอด พอดีมีฮ่ม พอได้จอดครับผม แดดฮ้อนคัก นี่ครับ หมายใหม่ นี่ครับ ได้การเลยเหยาะนี่ เฮ็ดพาเครื่องได้บ่ ประเทศเดียว คือเจ้าเฮ็ดเหยาะไว้ของเขาบ่ บ่นะ มันมีเจ้าของดอก หากินแบบอีสานบ้านเฮา ธรรมชาติ ธรรมชาติครับผม น้ำพอดีเลยตัวนี้ แจ๋วครับผม ไปปล่อยไป เอาเมียปล่อยใส่หนองเลยครับเนี่ย แพ แล้วก็เศษน้ำ
ผู้แม่ผู้นี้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  ก็พาผู้นี้ เอาขึ้นข้างคนนี้แม่งไหม
รู้สึกว่าปลาจะสลาดแล้ว มาลุ้นกันเลยครับผม <laughs> ก็เลยเห็นเต้นจักตัวอยู่
มันจิ้มว่ะ
ดึงไปเลยไปลงหมด
มีอะไรไหม
มันมีแดดแดดแดดเลยตัวนี้ กุ้งไหม โอ้ กุ้งครับ กุ้ง ปลาบู่น้อยก็มี
กุ้งน้อยตัวนี้ใหญ่อยู่นะ
โอ้ย มันมีซ้ำกะละมังครับผม ใส่กุ้ง
นี่ ไอ้นู่นเลย ใส่น้ำกันนี่แล้วกุ้งเลย
ใส่น้ำกันเลย
สอบน้ำกันนี่แล้ว
เรียกเอา นี่ครับ กุ้งใหญ่
นี่หอย
กุ้งหลายครับผม กุ้ง นี่แหละครับ การหาอยู่หากิน อีสานบ้านเฮาครับผม กินๆ
บ้าน
หาแบบนี้แหละ ได้ทุกอย่างครับผม แต่ว่าซุมตัวน้อยเดี๋ยวเขาจะปีนลงหนองคือเก่าล่ะ
หอยแครงน้ำจืด
โอ้ นี่ครับ มีหอยเล็บม้าพร้อม นี่ครับ พอดี คันสิเรียกก็มันเรียกยาก เขาต้องเอาลงมาแช่น้ำครับ เขาซาวเอาแต่ขี้เหี่ยวออก
เออ เอาออกแม่ เขาอีกตัวก่อน
กุ้ง สดอ่อนกุ้งครับผม สุดยอดแล้ว นี่นะครับ ผลงานรวม ไอ้หอยครับผม บ่ได้ไปเอาปลาครับ ปานใดครับ ไปเอาหอย <laughs> เมนูหลักคือหอย นี่ครับ ปลารวม คอก็มีปลาขี้เดือทองหลายครับ
ปล่อยน้องนี่ได้นี่ โอ้ หลายอยู่นี่ได้ พัดได้ย้อนอยู่นี่
เราเดี๋ยวลงของลงขาเป็น
เออ เอาแต่หอย
นี่
บ่อันหอยนี่ไหม หอยเชอรี่ ลงความเห็นว่าเฮ็ดเมนูหอยครับผม บ่ได้กินโดนแล้ว หอยเชอรี่ หายากคักเลยครับช่วงนี้ ได้กินเด้อ นกก็หลายคักครับผม บอกเชฟใส่ว่านกบ่กลับประเทศว่าซั่น <laughs> มาอยู่เมืองไทยเลย <laughs> มันเห็นแบบ
หอยต่างประเทศ
นกปากห่างเพิ่น เป็นหมู่เป็น เพิ่นอพยพมาอยู่พี้เบิดแล้ว เมืองไทยเฮาอุดมสมบูรณ์คัก <laughs> มาครับผม เชฟเพิ่นสิคั่นหอยล้างหอยแล้ว นั่นบ่ครับ เฮาเกลือถึง
ได้เย็นเลยนะ
เมนูกับแกล้มเฮากำลัง เชฟใส่กำลังลงฝีมือ โอ้ย มันคนละแจ่วเด้อ แจ่วมะม่วงนี่นั่น
เออ แจ่วมะม่วงในการที่โล
ตำพริกสด นี่ครับผม เฮ้ย เด็ดครับ ก้อยหอยแบบ จักก้อยเทิงกับแช่น้ำปลาแล้วครับผม รวมกันเลย เชฟใส่ว่าคิดได้เมื่อกี้ว่าซั่น เอาเลย <laughs> ยำเล็กๆก็กลืนลงท้องโลด <laughs> แจ๋วคือเก่าครับผม พานปู ผู้เชฟเพิ่นต้นตำรับ ให้เพิ่นซิมก่อนกันนะครับผม ฮึบ เฮ็ดไงบาดที่นี่ โอ้ ดอก กินกับดอกแคครับผม หอยแช่น้ำปลา
มีด มีดอยู่ในรถ เอาลง
วางอย่างนี้แล้ว
ก้อยกุ้งใส่บักม่วงครับผม
เออ น้ำหน่อย
เชฟในการครับผม
เดี๋ยวดูก้อยกุ้ง หอมปลาแดกลงไปไหม
โอ้ย
ไป นี่หลังจังแมน ก้อยกุ้งเขื่อนลำปาวครับผม
มันก็มาไปอยู่
หาด้วยความยากลำบากเลยเนี่ย
เออ ม่วงไหม นำร่องลง
ยังบ่มีไผกินดอกตอน จุแซ่บๆ พุ้นละ ให้ทางพุ้นละ ค่อยเอาแล้วมากิน
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดบ่ เผ็ด เผ็ดเหล้าอะไร
มาซั่นน่ะ ตั้งไว้ นี่
มันแข็ง หนังหน่อย
ครับบ่
มักแต่มันกึดๆ ดีครับผม เหมือนเดิม โอ้ แต่คนละเดือนนะครับผม บ่ได้กิน หอยเชอรี่แช่น้ำปลา คักเลย ผ่าน ผ่าน ก็เรามาก็กินกับลูกโดดได้บ้างบ่กิน นะ ก้อยกุ้งใส่บักม่วง
หอม
เปรี้ยว
เลย
เออ ไป
เนื้อเปรี้ยวบ่ใช่
โอ้ย อย่ามาได้กินเบิด โอ้โห เฮ็ดแบบนี้ก็ได้การครับผม ยังว่าคึดฮอดบ่าวของผมใหญ่อยู่ โอ้ อย่าไปก้อยมันเด้อบัดทีนี้ว่าซั่น เฮ็ดอันน้ำจิ้มราดเลยว่าซั่นเพิ่นว่า แซ่บกว่าก้อยอีก